สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มา pickacard กันนะคะ เสบียงบุญของคุณจะหนุนนำส่งเสริมให้คุณได้พบกับบั้นปลายชีวิต หรือผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องใดบ้างนะคะ สิ่งที่คุณมีณตอนนี้นะคะพลังชีวิตของคุณนั่นแหละ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกมาเลย เราสับไปให้สดๆ สิบไป สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนนะคะ มาดูว่าวาสนาบารมีของคุณที่บั้นปลายจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้จะเป็น timeless นะคะ ขอให้คุณได้พบได้เจอสิ่งดีๆ ก่อนอื่นใดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นการกดรับนะคะ หรือว่าเปิดอ่านนะคะ ความลับของสวรรค์นี้นะคะ กดหนึ่งไลค์เพื่อเป็นการเปิดอ่านนะคะ เราต้องขออนุญาต <laughs> โอเค มาเริ่มกันเลยสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะ Page of Pentacles กองที่หนึ่งนะโอ้ The World คนที่เลือกกองนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่ามีเมตตามหานิยมติดตัวมานะคะ ชอบเรียนรู้ เป็นคนที่มี knowledge สูง อาจจะเตอาจจะเกิดที่หนึ่งไปโตที่หนึ่งก็ได้นะคะ ชีวิตของคุณ เออ เด็กๆบางคนอาจจะมีแบบว่าความยากลำบากหรือว่ามีการพัดพรากช่วงหนึ่งนะคะ กับครอบครัว The High Priestess คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีคำว่า wisdom ขึ้นมา เป็นมีคนที่มีเสน่ห์ น่าเอ็นดู มีความแบบ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็จะเมตตาน่ะ เออ สไตล์แบบเสน่ห์แบบเนี้ย ส่งเสริมเราดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ เซนส์แรงด้วย โอ้โห หนึ่งคาถา เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ หยิบจับอะไรก็สามารถที่จะครีเอทีฟได้ เป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆ มาดูกันนะคะว่าบั้นปลายของคุณจะเป็นยังไง สาม สามถ้วยนะ เอ้ย สามเหรียญ The Hangman บางคนบางท่านนะคะ จะได้รับการ support สนับสนุนนะคะ แล้วก็ถึงจุดที่ถือว่าจุดอิ่มตัวเลยแล้วกันนะคะ สำหรับบางคนน่ะ เออ ถึงจุดอิ่มตัวได้ แล้วก็บั้นปลายของเราอาจจะแบบ อ่า ไปในทางศีล ทางธรรม ทางธรรมะ หรือว่าทางสมาธิ หรือว่าเอาตรงๆตื่นรู้นั่นแหละนะคะ ตื่นรู้ อืม เหมือนคุณบางคนเนี่ยจะปลีกตัวนะคะ ออกจากแบบสังคมออกจากโลกที่วุ่นวาย ไม่ได้บอกว่าไปบวชนะ <laughs> หมายถึงว่าคุณคุณจะสงบในบั้นปลายชีวิตของคุณนะคะ แล้วคุณก็จะแบบ happy คุณจะมีความสุขมากๆ ดูสิเป็น The Star นะคะ คือคุณได้ทุกอย่างในสิ่งที่คุณหวังนะคะ บางคนก็แบบว่าเดินทางสายสายแบบ สาย healing สายให้สายสายแบบทำงานเพื่อเพื่อสังคมเพื่อโลกไปอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห คนที่เลือกกองนี้นะคะ บั้นปลายของคุณจากจุดที่คุณมีเสบียงบุญของคุณ หรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์ความสามารถนะคะ ผลลัพธ์ต่างๆของคุณนะคะ จะนำพาคุณไปสู่คำว่า ชัยชนะความสำเร็จในชีวิต Six of Wands เป็น The Victory Card ที่ the, the best เลยนะคะ มีชื่อเสียง บางคนมีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ เนี่ย บางคนนะคะ บั้นปลายของคุณน่ะ คุณอาจจะแบบบูรณาการนะคะ สร้างสถานที่ทำมาสร้างวัดสร้างอะไร หรือคือเป็นคนที่แบบทำบุญทำทานมาเยอะ ไม่แปลกที่คุณจะมีชื่อเสียงในบั้นปลายของคุณ หรือคุณจะได้รับการสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมนะคะ คุณเข้าถึงจุดจุดนี้ได้ แล้วคุณเป็นคนที่ให้ศีลให้ทานนะคะ อืม แต่ตอนเด็กๆก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่พอตอนกลางคนขึ้นไปน่ะ คุณเริ่มแล้วนะคะ แล้วก็หมอโบเห็นว่าคุณ เอ่อ บั้นปลายของคุณอ่ะ เหมือนคุณจะทำอะไรที่เป็นแบบธุรกิจส่วนตัวนะ หรือว่าทำอะไรที่แบบเป็นนายตัวเอง เออ แล้วคุณก็แบบไปถึงจุดมุ่งหมายของคุณได้นะคะ คุณไปถึงจุดมุ่งหมายของคุณได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็ได้ด้วยการสนับสนุนจากศักยภาพหรือว่าเสน่ห์จากแบบคุณงามความดีของคุณนั่นเอง สาธุ เลิศมากกองนี้เลิศจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะทำงานด้านใดก็ตามนะ บอกเลย แต่ว่ามีมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็สูงเช่นกันนะคะ เอามาดูไฮไลท์ของคุณ อ่ะ เห็นไหม พื้นที่แห่งความสำเร็จนะคะ บั้นปลายของคุณประสบความสำเร็จ ถ้าสมมติว่าคุณทำงานประจำคุณก็ถึงขั้นแบบว่าเกษียณได้อะไรได้นะคะ เออ ถึงบั้นปลายของคุณ หรือว่าบั้นปลายอาจจะแบบมีแบบบางอย่างเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยในบั้นปลายเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าก็อาจจะมีการแบบช่วงที่เปลี่ยนแปลงอาจจะมีการได้รับผิดชอบเยอะนะคะ ได้รับผิดชอบเยอะ เออ อาจจะเป็นแบบนายคนอื่น หรือว่าต้องดูดูแล ดูแลอะไรหลายอย่างอย่างเงี้ย สมหวังนะคะ คุณจะได้รับคำว่าความสมหวังกับสิ่งที่คุณปรารถนามันมี The Star ขึ้นมาอยู่ ไม่รู้คุณหวังอะไร คุณมีพรสามประการเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม คุณมีพรแบบคุณตั้งความหวังของคุณไว้อะคุณจะสมหวังนะคะ กับสามสิ่งที่คุณปรารถนาในชีวิตนะคะ อ่ะ คนที่เลือกกองนี้ก็ถือว่าปังสุดๆนะคะ พลังงานดิบๆให้เลยนะ <laughs> คนที่เลือกกองนี้เป็นราศีอะไรบ้าง ไม่จำเป็นคุณเข้ามาเจอนี่คือเป็นพลังงานของคุณเลยนะคะ ขอให้คุณโชคดี แล้วก็ฝากแชร์ยืนยันดวงปังนะคะ บั้นปลายที่ดีๆของคุณด้วยนะ โชคดีค่ะกองหนึ่ง มาดูกองสองค่ะ คนที่เลือกกองที่สอง มาดูเป็นยังไง แปดถ้วย คนที่เลือกกองนี้ เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายกับอะไร ความวุ่นวายนะคะ เบื่อหน่ายกับการต้องปรับตัวเข้าสังคมเข้าอะไร คุณแบบว่า มันจะมีจุดหนึ่งของชีวิต อาจจะเป็นช่วงที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ก็ได้ คุณเบื่อคุณอยากหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่มันยังทำไม่ได้ มันคุณต้องอยู่ในคำว่าความเป็นสมดุลของชีวิตช่วงกลางคนขึ้นไป นะคะ Eight of Swords นะคะ แล้วก็จะมีคำว่าโอกาส กำลังจะมีโอกาสบางอย่าง หรือบางคนได้โอกาสนั้นแล้ว โอกาสนี้เป็นโอกาสที่คุณจะทำจะคิดอะไร จะเริ่มต้นอะไร หรือจะแก้ไขปัญหาอะไร คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากๆนะคะ King of Wands เป็นคนที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบให้ได้ดังความคิดของตัวเองนะคะ นอกจากเสบียงบุญที่คุณได้ได้ทำมาแล้วนะ บอกว่าส่วนใหญ่มันเป็นคล้ายๆกับว่าพรสวรรค์ภายในของคุณด้วยนะคะ ในเรื่องของการแบบ ใช้ชีวิตทางโลกอย่างเงี้ย The Devil ขึ้นมานะคะ แต่ว่าชีวิตของคุณนะ จะต้องผ่านจุดจุดหนึ่งที่พีคในเรื่องของคำว่าอุปสรรค Devil อย่างเช่น Toxic ความล้มเหลว หนี้สินหรืออะไรนะคะ เยอะแยะมากมายพอสมควรนะคะ อืม ช่วง ช่วงก่อนที่จะเข้าไปถึงคำว่า จุดที่มันแบบ ทุกอย่างปลอดภัยอย่างเงี้ย อืม ว้าว แล้วต่อจากนั้นมาสิบเหรียญนะคะ <laughs> สิบเหรียญ คนที่เลือกกองนี้ยังไงก็รวยค่ะ ไม่รวยก็ได้ได้มรดกอะ ดูสิ The Emperor นะคะ มีโอกาสนะคะ ที่แบบ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าเป็นที่นับหน้าถือตาของสังคม หรือเป็น เป็นคนที่แบบว่าน่าเกรงขามได้ มีอำนาจได้ในสายหน้าที่การงานทางราชการหรือฝ่ายปกครอง หรือที่เป็นหัวหน้าคนหรือรวมไปถึงได้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยเช่นกันนะคะ หรือบางคนบางท่านนะคะ ก็อาจจะแบบได้มรดกจากคุณพ่อหรือเปล่า อ่า แต่บางคนนะคะ ด้วยตัวเองล้วนๆ คุณพยายาม คุณแบบ มีความอดทน ความขยันนะคะ หมั่นเพียรต่างๆ นานาตามหาตัวเองตั้งแต่เด็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ตามหาสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ นั่นแหละค่ะ คือคุณพยายาม แล้วมันก็ความพยายามของคุณก็ตอบโจทย์นั้นได้นะคะ สองคาถา คุณได้พัฒนาได้ขยับขยายนะคะ ชีวิตของคุณในช่วงอายุ สามสิบสี่ สามสิบ โทษที สามสิบสี่ถึงสามสิบหก สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า หกสิบถึงหกสิบสาม นะ ช่วงชีวิตนั้นคือแบบ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ขึ้นไป หรือว่าช่วง สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ก็คือแบบเป็นช่วงที่ทุกอย่างเข้ามาในแบบทางของคุณแล้ว ทุกอย่างจะ โอเคได้ขยับขยายได้แบบชีวิตรุ่งเรือง มีคำว่าต่างประเทศ มีคำว่าสาขาที่สอง มีคำว่าแบบต่อเติมเข้ามา โผล่เป็นเดอะซัน ความรุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จ เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ สุดยอดตั้งแต่ช่วงอายุที่หมอโบบอกเป็นต้นไปเลยนะคะ จนถึงบั้นปลายชีวิตของคุณเลยนะคะ คือมีโอกาสในเรื่องของคำว่าความรวยค่ะคุณ <laughs> คนที่เลือกกองนี้เงินเยอะนะคะ เอาล่ะ แต่ Queen of Pentacles เขาเสียสละ เขาทุ่มเท นะคะ เขาเสียสละ เขาทุ่มเท เขาผ่านอะไรมาเยอะ เขายืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เขาสะสมทุกสิ่งทุกอย่างมา จนวันหนึ่งเขามีเพียงพอ แล้วเขาก็แบ่งปันเป็นสายบุญด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ อืม ผ่านแบบทุกทุกยากผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะ แต่เขาเก่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้วยเช่นกันนะคะ หาเงินเก่ง นะคะ แต่ก็เป็นคนที่ใจดีสำหรับคนที่เลือกกองนี้ มาดูไฮไลท์หน่อยค่ะ อ่า อีกหนึ่งแถมมาเลยยังไงยังไงนะคะ น่าจะเป็นได้เจอคู่ครองค่ะ ได้แต่งงานค่ะ บั้นปลายของคุณ คุณจะได้แต่งงานกับคนที่ว่าใช่ นะคะ เออ ตอนแบบ ก่อนที่จะใช่ก็เจอแบบเจ้ากรรมนายเวรก่อนละอะแต่ยังไงยังไงคุณก็มีคำว่าคู่คู่สร้างคู่สมค่ะ ยินดีด้วย แล้วคุณจะเจอกับว่า ทางออกของชีวิต คุณจะเจอคำว่า the key of life นะคะ กุญแจชีวิตจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางของชีวิตได้ คุณจะเจอกุญแจชีวิตของคุณแบบเร็ว เร็วอยู่คนที่เลือกกองนี้เร็ว เพราะคุณเป็นคนที่แบบว่ากระตือรือร้น นะคะ ดีไม่ดีบางคนเจอแล้วนะคะ อืม ก็ขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้ กดไลค์ นะคะ เพื่อเป็นการเปิด message แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นการตอบรับนะคะ อนาคต ที่แบบว่า รุ่งเรืองของคุณ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ